สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mousenatcha นะครับผม และวันนี้อยู่กับเกม Summoners War นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว M Bison ธาตุมืดนั่นเองนะครับผม อันนี้ไม่ได้เป็น ไอ ดี ของผมนะ ผมไม่ได้มีวาสนาพอที่จะได้ตัวของมันมานะครับผม คือตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวใน ไอ ดี ของพี่ชายผมคนหนึ่งนะครับ เขาเติมเกมนี้ ไปประมาณ สิบ ล้านบวกๆแล้วนะครับผม สิบ ล้านนี่คือไม่ได้ สิบ ล้านอะไรนะ สิบ ล้านบาทนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตัวแสงมืดของเขานี่มีเยอะมาก อันนี้คือ ไอ ดี ที่ผมเอ่อเคยเปิดแสงมืดให้ สองร้อย ใบนะครับ ตอนนั้นคือไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่า เขาก็หมดศรัทธาในตัวผมแล้วนะครับ เขาก็เลยไปเปิดเองครับ สองร้อยห้าสิบ ใบนะครับ เติมไป เนาะๆ สองร้อยห้าสิบ ใบนะฮะ ไม่ได้เก็บนะครับ เติมเองนะครับผม ได้ยศตัวนี้มานะฮะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูกันว่ามันเก่งสมคำล่ำลือหรือเปล่า เพราะว่า ครั้งก่อนที่ผมได้ อ่าน skill ของมันไปเนี่ย มันดูแล้วมันโคตรเก่งเลยนะ อันนี้คือผมเอ่อปรับ rune ให้ใหม่นะครับผม ลองใส่ rune เท่าที่ผมลองคิดดูว่า เออ มันน่าจะโอเคนะฮะ ก็ stat ก็จะประมาณนี้ ใส่เป็น rune เอ่อ crit dam นะครับผม แล้วก็ให้มันมี เอช พี skill สองตีตาม เอช พี มา ทวนกันดีกว่าว่ามันมี skill อันไหนบ้างนะครับผม skill แรกนะครับ Psycho Inferno นะครับผม นั่นก็คือ โจมตีศัตรู และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยั่วยุศัตรูเป็นเวลา หนึ่ง turn skill ที่สอง Psycho Crusher นั่นก็คือโจมตีเหมือนกันเป้าหมายเดี่ยวนะครับ เพื่อยั่วยุแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรู หนึ่ง turn นะครับผม แล้วก็ความเสียหายจะเพิ่มเติมจาก Max เอช พี ของตัวนี้นะครับ แล้วก็ skill สาม เป็น skill passive นะครับ ก็คือว่าถ้าศัตรูที่ โจมตีเราตอนที่มันมี buff ยั่วยุอยู่บนหัวเนี่ย เกจโจมตีของเราเนี่ยจะเติมจนเต็มนะครับผม แล้วก็ได้ฟื้นฟู เอช พี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูอ่าน skill แล้วมันดูแบบมันโคตรเก่งเลยใช่ไหมนะฮะ เดี๋ยวมาลองดู skill ผู้นำก็คืออัตรา critical ให้พรรคพวกใน arena โหเอาไปลง World Arena นี่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะฮะ โอเค rune ที่ผมใส่จะใส่เป็นเอ่อ Extra Turn นะครับ แล้วก็ใส่เป็นวิวนะฮะ เอช พี หนึ่งช่อง crit dam แล้วก็ speed นะครับผม อันนี้คือยังบวก rune ไม่สุดเลยนะ ยังมีอีกหลายช่องมากที่จะบวกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไปลองที่ ไฟมอนก่อนว่ามันแรงขนาดไหน ลองดูครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับผม อ่ะ มาลองดู skill หนึ่งนะครับ ไม่ได้ตีตาม max เอช พี ตุ๊บ โอ้ ก็ทีเดียวก็ร่วงอยู่นะ มาลองดู skill สองครับ หมื่นสี่นะครับผม skill หนึ่งเท่าไหร่ ดูดิ ปุ๊บ หกพัน นะฮะ หกพันนะครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ skill สองอ่ะ ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ คือถ้าฟาร์มไฟมอนก็ฟาร์มสบายอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูด้วยว่าถ้าใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ข้างล่างเพราะว่ามันมันตีตาม Max เอช พี ใช่ไหมลองดูว่ามันต่างกันขนาดไหนเอางี้ดีกว่านะ ผมว่ามันตีไม่ค่อยแรงว่ะขนาดผมใส่ ผมใส่ crit dam แล้วนะครับ มันไม่น่าจะเป็นสาย damage ขนาดนั้นนะ แต่ท่าแม่งเท่ว่ะ ท่าแบบโคตรเท่เลยนะ เมื่อกี้เท่าไหร่ หกพัน กว่าใช่ไหมแล้วก็หมื่นกว่า เดี๋ยวลองดู ว่า มันใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ย อันไหนมันแรงกว่านะฮะ โอเคผมจะลองใส่อันนี้นะ ว่าอันไหนแรงกว่านะ ลองใส่ดูนะครับ เมื่อกี้มัน หกพัน กว่าใช่ไหม มัน หกพัน กว่านะครับแล้วก็ประมาณหมื่น หมื่นสาม ให้ดูกันไปเลย ดู skill หนึ่งครับ เท่าไหร่ สี่พันหก ครับน้อยกว่านะน้อยกว่านะครับ skill สองอ่ะ เก้าพันเจ็ด แสดงว่าใส่ crit dam มันจะแรงกว่านะครับ มาเปลี่ยนครับเปลี่ยนกลับครับผม เปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิมครับ เพราะว่า mana เขาเหลือใช้เยอะมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เอ็ม นะครับผม
No.
มา ลองดูครับว่าจะได้ขนาดไหน มา ลองดูบ้านหลังนี้นะครับ ว่าไบสันมืดจะทำได้ขนาดไหนมาลองดูครับ วางระเบิดไปสตัน โอ้โหดันไม่ติดอีกเกิดอะไรขึ้น มาลองดูว่ามันแรงขนาดไหนครับลองดูครับ skill สองนะฮะ ผมจะลองตีใส่เจ้าออน้ำนะ บึ๊บ เกาะแตกเหรอก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับผม เอาทำไมเป็นงั้นอ่ะ เวน เวนกรรม เออไบสันอยู่ให้รอดหน่อยจะได้ รู้ว่ามันขนาดไหนดูสิ เออก็ ก็กันอยู่นะ เดี๋ยวนะผมจะลอง skill นี้ปุ๊บโอเค เราติด skill แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูครับ ลองดูตอนที่เขาตีไบสันนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไร ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยทำไมตีรัวขนาดนั้นอ่ะ ตีอย่างรัวเลย อุ้ยแรงอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ครับแรงอยู่ครับ แรงอยู่แรงอยู่ อีนี่ตายแล้วนะ ปล่อยมันไป ตุ้ม มันมันมันก็ได้อยู่นะไบสันเนี่ย ความแรงของมันนะพูดถึงความแรงก็ได้อยู่นะครับผม โอเคผมขอลองอีกหนึ่งบ้าน โอเคเจอกิวโหดด้วยเราจะได้รู้ว่ามันขนาดไหนนะครับ เหมือนกิวนี้จะเอาเรื่องอยู่นะมา เจอกับบ้านหลังนี้หน่อยนะครับผม เอาไบสันไปเลย ไบสันไบสัน ได้เวลาดูไบสันมืดครับ stun stun ปึ๊บโอ้โห เหลือไว้ทำไมหนึ่งตัว นั่นเหลืออีพัดแสงด้วย ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ เราจะลอง skill สองนะครับ skill สองครับ ชิปโอเค provoke ติดครับ ลองดูครับ provoke ติดหนึ่งตัวเราจะ provoke อีกหนึ่งตัวครับ ติดไหมติดครับติดทั้งสองตัวเลยครับดูครับ เห็นไหม เลือดเต็มเลย พอเราโดนตีแล้วเราเลือดเต็มเลยครับผมแล้วก็ฮิวด้วยนะครับ วางระเบิดไปครับ เราจะ provoke อีกหนึ่งครั้งครับ ติดครับ สวยครับ เห็นปะพอเราโดนตีแล้วเลือดเราจะเต็มเลยเว้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว provoke อุ้ย จะตายปะวะ provoke สวย โอเคเห็นป่ะว่าพอเราโดนตีโดยตัวที่เรา provoke ไว้เนี่ยเลือดเราจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เกรดเราจะเพิ่มด้วยถ้าเอาไปกับตัวมอลลี่จะดีขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม ชึบ ไอ้นี่มันมันร้ายกาจ เออ เมื่อกี้เราได้ provoke มันหรือเปล่าวะ ทำไมเลือดเพิ่ม เอาไปเอาไปอีกก้อน เดี๋ยวผมตาน่าจะลองเอาไปกับตัวมอลลี่นะครับอุ้ยเฮียจะตายอย่าเพิ่งตาย เฮียอย่าเพิ่งตายไม่ชิบหายมันจะตายว่ะ เฮียแล้วมันจะตาย โอเคยังไม่ตายนะครับเอาไงดี ถ้ามันตายเราก็จะไม่ได้เล่นมันอีกแล้วนะทำไงดี ทำไงดีอะ มันจะตายปะวะ ทำไงดี ถ้ามันตายแล้วเราก็จะไม่ได้เล่นมันแล้วอะทำไงดีอะ โอเคอุ้ยเราไว้ว่าเออคิดอยู่แป๊บหนึ่งแม่ง อ่าโอเคเดี๋ยวจะลองเอาไปตัวไปกับตัวเงือกแสงนะครับไปกับมอลลี่นะน่าจะโออยู่ ไป โอเคมาลองดูนะครับ เปิดมาให้กลาง ก่อนนะครับเราจะใช้ skill skill สองกับเจ้าตัว นี้แล้วกัน โอเคครับโอเค คือมันดีอย่างตรงที่ถ้าเราใส่ อี เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเรา provoke ได้สองตัวนี่คือดีมากเลยนะดูดิ อ่ะไม่ติดแม่ง โอเคครับ เหมาะกับเอาไปกับมอลลี่มากๆนะตัวนี้ อุ้ยก่อแตกชิบหายแล้ว โฉเกมหลุด
What? What the fuck?
ก็คือแพ้ไปเลยว่างั้น เออแพ้ไปเลยโอ้ อย่ามาหลุดตอนนี้นะ ห้ามหลุดอีกแล้วนะ ไม่เอาหลุดนะ โอเค skill สองครับ ชึบโอ้โหไม่ติด skill หนึ่งติดไหม ไม่ติดอีก ผมว่าต้องแม่นยำเยอะกว่านี้ว่ะ ต้องแม่นยำเยอะกว่านี้แล้วว่ะ แค่นี้ไม่น่าพอครับ อ๋อแต่ว่า ฝั่งนู้นเขา เขาหัวต้านทานด้วยแหละโอเค มา skill สอง ติดด้วยครับโอเค ตีมา ตุ้ม อ่าเต็มครับ เต็มก็ตีต่อครับ ถ้าติดสามตัวนี่อย่างสวย เห็นปะ มันดีมากเลยนะเว้ยมันโดนตีแล้วมันแบบเลือดเพิ่มแล้วก็ ดูดิ นี่เลือดเพิ่มแล้วก็ เกรดเต็ม นะครับ เกรดเต็มอีกแล้วเห็นไหม ชึบ เกรดเต็ม ปุ๊บ นี่มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับดูดิ เป็นตัวโหดอยู่นะ นี่ไงนี่ไงสามตัวเลยไหม สามตัวไปดิโอ้โหไม่เอาสามตัวสวยๆมั้งวะ เอาไป โดยรวมแล้วผมว่ามันดีผมว่ามันดีมากครับ นี่ เอาไปดิโพวกไปอีก ขนาดว่า นี่เห็นป่ะ ขนาดว่าเขาเขาหัวต้านทานเยอะด้วยนะ แล้วก็เราแม่นยำแค่ยี่สิบ สามสิบเองนะ ยังถือว่า ถือว่าติดติดบ่อยเหมือนกันนะครับผม ติดบ่อยเลยนะ ดูดิ ชึบ เริ่มไม่บ่อยแล้ว อืม ถ้ามีทั้งตัวนี้มีทั้งมอลลี่นะ โอ้โห คือเอาลงโคตรยากอะพูดงี้ดีกว่า ดูดิ คือ มันมีตัวล้างให้ มีตัว มีตัวเพิ่มเลือดให้นะครับ แต่ในแต่ว่าในด้าน damage อะเขาไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะ แต่เป็นตัวยื้อที่ยื้อได้ค่อนข้างนานนะครับ โพวก เออ สวย ตายไปเรียบร้อย โพวก สวยครับ โพวก อืม นี่โพวกอีกครับ โพวกอีกครับ เรียบร้อยเลยครับ อย่างนี้ อย่างนี้ไม่สามารถทำอะไรเราได้ อุ๊ย นี่ไง คือเป็นตัวที่เล่นสนุกนะ โคตรมัน ต้องโพวกว่ะ อุ้ยไม่ติด นั่นไง มันชุบขึ้นมาแล้ว มันชุบขึ้นมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เอาเรื่องเลย โหดอยู่ แม่งได้ turn อย่างบ่อย ไอ้นี่ก็ อี เอ็กซ์ จังเลย ไปกินยาตัวไหนมาในมึง ไปโดนตัวไหนมา เฮ้อ นี่แน่ โอ้มันกลับเลย โอ้มันกลับไป อืม โอเค ก็ สำหรับไอตัวไบสันเนี่ยผมว่า มันใส่รูนได้ค่อนข้าง ค่อนข้างหลายแบบอยู่นะ คือ ถ้าใส่โต้กลับ มันก็ดี อาจจะดีกว่านะครับผมถ้าแม่นยำได้นะถ้าแม่นยำถึงนะครับผมใส่โต้กลับผมว่าดีกว่า นะครับในอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นโต้กลับให้พี่เขานะ แต่ใส่รูน บีเนี่ยผมว่าโอเค ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับผม หรือว่าถ้า ถ้าโต้กลับสามอัน ก็ ก็เล่นได้นะครับผมก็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 จะเป็นแบบฉีกแนวไปอีกแนวหนึ่งนะครับผมแต่ว่า เอ่อสำหรับโดยรวมแล้วนะครับไบสันมืดเนี่ยโดย skill ของมันแล้วเนี่ยเป็น skill ที่เทพมากๆนะครับผม แล้วก็น่าจะเล่น อาร์ ที เอ แบบสนุกนะครับแล้วก็กดฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดี ตัวที่เอาไปกับมันแล้วดีโคตรๆเลยก็คือผมว่าน่าจะเป็นมอลลี่แหละตอนนี้นะเอาไปคู่มอลลี่นี่คือแบบ โหดจัดเลยนะ โหดมากเลยนะครับผม หรือว่าเอาไปคู่กับ เอ่อตัว Street Fighter อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือไอ้ดาซิมมืดเนี่ยน่าน่าจะสนุกอยู่นะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับไบสันมืดนะครับผมก็ หวังว่าทุกคนก็คงจะเป็นแนวทางนะในการที่จะเอาไปเล่นถ้าใครที่เปิดได้ตัวนี้โชคดีเปิดได้ตัวนี้นะครับผมหรือว่าถ้าใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็รอต่อไปรอต่อไปเหมือนผมนะครับผมก็ถ้าได้ไบสันธาตุอื่นก็ถือว่ายังดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ